เปิดแอร์ปิดกระจกนอนในรถ อันตรายอาจถึงตายได้เลยนะครับ การเปิดแอร์และปิดกระจกนอนในรถ เป็นการกระทำที่อันตรายมากๆเลยนะครับ เพราะอาจจะส่งผลเสียหายร้ายแรงถึงชีวิตได้ ซึ่งอาการเมื่อเปิดแอร์นอนในรถนั้น สัญญาณที่บ่งบอกว่าเริ่มอันตรายมีดังต่อไปนี้ครับ 1. ปวดศีรษะเซื่องซึม 2. หายใจติดขัดหรือหมดสติ 3. หัวใจเต้นผิดจังหวะเนื่องจากฮีโมโกลบินเริ่มน้อย 4. เริ่มมีผลกระทบต่อระบบประสาทส่วนกลาง การหยุดรถนอนพัก เปิดแอร์และสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ แล้วปิดกระจกจะทำให้อากาศบริเวณรอบนอกรถเต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เป็นจำนวนมาก และระบบแอร์จะดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถ จึงทำให้เสี่ยงอันตรายถึงตายได้นะครับ หากขับรถนานๆแล้วเกิดอาการง่วงซึม ช่างเคแนะนำว่าอย่าฝืนขับต่อไปจะดีที่สุดครับ แต่ถ้าอยากให้ปลอดภัยทั้งตัวเองและทรัพย์สิน ช่างเคแนะนำให้จอดรถนอนพักในพื้นที่ปลอดภัย ไม่จอดในที่ลับตาคน และให้เปิดแอร์สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ โดยที่ให้แง้มหน้าต่างลงนิดนึงเพื่อให้อากาศถ่ายเท และตั้งนาฬิกาปลุกทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีครับ เพียงเท่านี้ก็นอนพักผ่อนได้อย่างปลอดภัยแล้วครับ นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors